นี่ คุณไม่มีมารยาทหรือยังไงทำไมไม่เคาะประตูก่อน เข้ามาอย่างกับเป็นเจ้าของโรงงาน
อย่างนี้ใช้ได้ไหมคะ
เอาเหอะ มีอะไรก็ว่ามา ผมงานเยอะ
ทำไมออเดอร์โรงงานเราน้อยลง
คุณเป็นแค่พนักงานธรรมดา คุณรู้เรื่องนี้ได้ไง
ไม่สำคัญ ที่สำคัญคือฉันอยากรู้ว่าผู้บริหารอย่างคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงมากกว่า
คุณใกล้ชิดกับท่านประธานมากกว่าผมนี่ น่าจะรู้นะ
ฉันใกล้ชิดท่านประธานในฐานะอื่นไม่ใช่ฐานะลูกจ้างฉันไม่รู้หรอก
หมายความว่าคุณไม่เคยคุยกับท่านประธานเรื่องออเดอร์ลดลง
ถ้าเคยแล้วฉันจะมาถามคุณทำไม
ตอนนี้ผมกับท่านประธานแก้ปัญหาด้วยการช่วยกันวิ่งหาลูกค้าเพิ่ม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ช่วยกันขนาดนี้ก็ต้องแก้ได้สิ ฉันรู้ว่าคุณกับท่านประธานกำลังช่วยกันแก้ปัญหาอยู่ฉันก็โล่งใจ ขอบใจนะที่ตอบคำถามฉัน
แกวุ่นวายเกินไปแล้ว ผมแม่ปะถูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันไม่สนใจจ้างโรงงานคุณหรอกนะ แต่ที่ให้มาเจอเนี่ยเพราะเลขาฉันบอกว่าคุณน่ะขอนัดมาหลายทีแล้ว เจอกันซะ คุณจะได้ไม่ต้องโทรมาอีก เชิญนั่ง
คุณเป็นแฟนคลับดีเจขวัญกฤษเหรอคะ
คุณถามทำไมอ่ะ คุณเป็นแฟนคลับเขาด้วยเหรอ
เปล่าค่ะ ดิฉันกับกฤษเป็นเพื่อนกัน บางทีดิฉันไม่ว่างยังวานให้เขาช่วยไปรับลูกสาวไว้ที่โรงเรียนบ่อยๆเลยค่ะ
เหรอ คุณกฤษเนี่ยนิสัยดีดีนะกับแฟนคลับเนี่ยก็พูดคุยเป็นกันเองไม่หยิ่งเลยอ่ะน่ารักมาก
วีรกรรมของเขาตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็เยอะนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสมัยเรียนในกรีดเป็นยังไงบ้าง ดิฉันเมาให้ฟังได้เป็นวันๆเลยนะคะ
ฉันอยากรู้ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
สมัยเรียนเนี่ยกรีดก็เป็นคนดังของคณะอยู่แล้วค่ะ
แล้วนิสัยดีเหมือนตอนนี้ไหม
แหม คนเรานิสัยเปลี่ยนยากค่ะก็ยังดีเหมือนเดิมค่ะ กรีดเขาเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ ให้คำปรึกษาเพื่อนๆได้ตลอดเวลาเลยค่ะใครมีปัญหาอะไรนะคะปรึกษาเขารับรองไม่ผิดหวังค่ะ
โอ้ฉันชอบเขามากเลยอ่ะฉันเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากเลย
อ๋อเหรอคะ
ผมได้ยินประโยคนี้ครั้งแรกในเพลงเพลงหนึ่ง และผมก็คิดว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของประโยคนี้ดี แต่การไม่ได้เจอหน้าคนบางคนแค่วันเดียว ทำให้ผมรู้ว่า ผมเข้าใจประโยคนี้ผิดมาตลอด หวังว่าคุณคงฟังอยู่นะครับ แล้วก็รู้ว่าผมหมายถึงคุณ ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่า คุณทำให้ผมรู้แล้ว ว่าคิดถึงแทบขาดใจมันเป็นยังไง ผมขอมอบเพลงนี้ ให้กับคนที่ผมคิดถึงนะครับ
ยังลืมเธอไม่ได้ ต้องคอยโทรไปถาม เพราะบังเอิญพี่มีหัวใจ
มานั่งฟังวิทยุอยู่คนเดียว ทำไมไม่ไปนั่งที่โรงอาหารล่ะ
ก็เสียงมันดัง เวอร์ คุณโชคเปิดเพลงนี้ให้ฉันด้วย
คือเขาชอบเธอนี่พร
พะทู ขอบใจเธอมากนะที่เป็นตัวตั้งตัวตีช่วยหาค่าโรงพยาบาลให้ฉันน่ะ
ฉันก็ทำไปตามหน้าที่
หน้าที่อะไรอ่ะ
ก็หน้าที่ที่คนที่ทำงานที่เดียวกันต้องทำไง คนอื่นเขาก็ช่วยเธอเหมือนกัน
อ๋อ เออฉันเล่าให้แม่ฉันฟังเหรอว่าเธออ่ะช่วยเรี่ยรายเงินให้ฉันแม่ฉันน่ะเลยอยากตอบแทนน้ำใจเธอด้วยการส่งของนี่มาให้อ่ะ
อะไรเหรอ
ของที่มีค่าที่สุดของบ้านฉันเป็นของประจำตระกูลที่มีมาตั้งแต่รุ่นทวดของทวดของทวดของทวดอ่ะ
โอ้ต้องเป็นของเก่าแก่แล้วก็มีค่ามากๆเลยใช่ไหม
อืมมีค่ามาก
อืม ถ้าเป็นของเก่าแก่ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วก็มีค่ามากขนาดนั้นฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกนะ
อุ๊ยไม่ได้นะแม่ฉันน่ะสั่งนักสั่งหนาว่าต้องตอบแทนเธออย่าให้แม่ฉันเสียน้ำใจเลยรับไปเถอะนะนะ
มัน
นะ นะนะ
ขอบใจนะ
จ้ะ
มาฉันช่วย โอ้ยหนักจริงๆด้วย เฮ้ย ฉันอยากรู้จังเลย ว่าของมีค่าที่สมพรให้เธอเป็นอะไร เปิดให้ฉันดูหน่อยนะนะประทูนะ นะ
เอออืม นะ
โอ้ยโอ้ย
พร มัน อ๋อ
เห็นแค่ไหก็อึ้งเลยเหรอดูข้างในซะก่อนแล้วจะอึ้งกว่านี้อีก
เหรอ
อืม โห สูตรหมักปลาร้าสูตรนี้ประเทศเนี้ยไม่มีคำเป็นรับ